คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมสาวถ้ำเนาะ สาวหลุมดำ เออ จะโดนหลุมดำดูดหรือเปล่าวันนี้ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปสีทองๆกลมๆนี้เลย ตามมาด้วยสัญลักษณ์ Y เป็นรูปสาวถ้ำคนนี้เนาะ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นหน้าทอง น่าจะเรียกเป็นหน้าหน้านะ แบบหน้าทอง หน้าแดง หน้าชมพู หน้าม่วง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็อักษร เอ เค คิว เจ สิบ ตามลำดับเลยค่ะ อ่า เกมนี้ก็จะเป็นลักษณะของกรอบตัวนี้เนาะ อ่า ถ้าเป็นกรอบสีเงินถ้ามีการจ่ายก็จะเป็นสีทอง ถ้าจ่ายทับอีกก็จะเป็นตัว Y เกมนี้มีตัวคูณด้วยนะจ๊ะข้างนอก เริ่มต้นตั้งแต่คูณหนึ่ง scatter ลงสี่ตัวเข้า free game จะได้มาทั้งหมดสิบรอบหมุน เออ ตัวคูณเริ่มต้นคูณแปดเลยนะข้างในอ่ะ เอ้ยใช่ไหม การซื้อ future สามารถซื้อ future ได้ มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ค่อนข้างเยอะ หนูขอไปที่ bet ยี่สิบเลยละกันสักห้าสิบหมุนนะคะ ลุยเลย หกสิบเจ็ดเค จะได้กำไรไหมจากสาวถ้ำป่ะ ช่วงนี้ใครแตกเกมอะไรบ้างทุกคน มีเกมไหนค่าย พี จี แตกหนักๆบ้างไหมคะ ช่วงนี้นัทเล่นได้กำไรอยู่นะ แต่ว่า อืม แต่ว่าแบบยิ่งเล่นก็เหมือนแบบยิ่งแย่อะ อืม มันเหมือนว่าให้กำไรเรามาปุ๊บ ให้มาสองวันปุ๊บ แล้วมันก็เริ่มดูดคืนอะไรเงี้ย โอเค ป่ะ อุ้ยหน้าเขียวสวยจังเลย อุ้ยน่าจะเป็นหน้าเขียวสองตัวนะนี่ จะเป็นวายคู่คู่โลกเลยนะ scatter ค่ะตัวเดียวเข้า free game แล้ว ค่ะตัวเดียวลงไหมไม่ลง น่าเสียดาย ชึบชึบชึบ โอ้ยมาทีละสามนะคะ เกมไหนที่ใช้สี่มาสามบ่อยๆนี่โหดูบอกเลยเข้าฟรีโคตรยาก โคตรยาก อ้ายเข้าเฉย โอเคเลิศ เข้า free game bet ยี่สิบประมาณไม้พันนะคะ มันจะซื้อค่อนข้างถูกนะเกมเนี้ยสาวทำเนี่ย สิบจ่ายคิวจ่ายต่อ ปึ้ง เคแถวสอง โอเคมี Y Y แถวสาม สิบจ่ายต่อนะ ต้องลุ้นหน้าฟ้าแถวหน้า หน้าม่วงมา เจ็ดหมุน ตอนนี้มาคูณสิบแล้วเด้อ ไหลว่าวอะ ไหลว่าวไหลว่าวหน้าเขียวสวยเจ อุ้ยหน้าเขียวเป็นวาย เออหน้าม่วงดอกนี้สวยสี่ร้อย จึ๊บนี้มีการ big win เกิดขึ้นห้าร้อยแปดสิบดอกเมื่อกี้นี้ เหลือสี่หมุนสิบจ่ายลุ้นอะไรเอ่ย หน้าชมพูขยับมาแถวหน้าแย่เลย ชื่ออู้หน้าหน้าเขียวดอกนี้มีกำไรหนูเลิกเลยเนี่ย อ๋อโหกำไรน้อยมากอะได้มาหกร้อยหกสิบแปดนะ หนูขอปั่นต่อ สีเขียวแถวสองเขียวเขียวเขียว เขียวแนวซับ หน้าม่วง ถือว่าแบบจ่ายน้อยนะ ปึ๊บ สิบสี่หมุนสุดท้ายโอ้ลุ้นให้มันเข้าอีกสักฟรีหนึ่งทุกคน ฟรีแรกอาจจะจ่ายน้อยนะเข้าฟรีที่สองอาจจะบึมบัมซัมเบ้ หรือเปล่า ช่วงนี้แนทก็ลงเกมเป็นเกม พี จี นะใครอยากดูเกมไหนอยากเห็นแนทรีวิวเกมไหนสามารถขอกันเข้ามาได้เนาะคอมเมนต์ คอมเมนต์ข้างล่างเลย ชึบสิบ อุ้ยเคขยันมาจริงๆ หน้าเขียวแถวสาม ปะเพิ่ม bet ก่อนนะทุกคนนะ หนูขอ bet สามสองเลยมาห้าสิบหมุน ลุยเลยจู้ ปีจะมาอีกหรือเปล่าโอ้ย bet นี้ไหลว่าวจังวะน่ากลัวจังวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วมันมันว่าวเกินอ่ะ bet สามสามสองปะ ปึ้ง โอ้ my god อุ้ยค่ะตัวเดียวเข้าฟรีเกมแถวหน้าต้องมาแล้วไม่ก็ตรงนี้ ปึ้ง โอ้โหอย่างวะ ช่องหน้าว่างทั้งแถวเลยไม่ลงเสย scatter ค่ะตัวเดียวอีกแล้วค่ะ bet สามสิบหกจะลงไหม scatter สีทองทองคิวจ่ายอยู่ scatter ลงมาซะดีๆปึ๊บปึ๊บอือหือ ไม่ลงอ่ะ อุ้ยหน้าเขียวสวยมากอุ้ยถ้าเป็นคูณอื่นนี่จะเลิศเลยนะนี่คูณหนึ่งได้มาตั้งสามร้อย เจสิบ เจมาผิดแถวเด้อ เคหน้า มันมาสามตัวนะมันอยากจะลงนะหน้า scatter นั่นน่ะ มันรู้สึกว่ามันอยากจะลง เห็นมาหลายรอบละ เค สิบหกหมุนสุดท้ายนะครับ เจ สอง เจ สอง เจ สอง อืม สิบสองหมุนสุดท้ายนะคะ ชวิง เอแถวหน้าสีจมจม อ้ายเข้าแล้วเข้าแล้วฟรีรอบที่สองในเบ็ดสามสิบสองเออสามหก สวยมากมีวายหน้าฟ้าอุ้ยหน้าชมพูอุ้ยหน้าฟ้ามาอยู่ เจ สามโอ้ยหน้าเขียว ชึบ ชึบ โอเค ห้าหมุนสุดท้ายนะคะเออสิบได้เคมา เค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  สามหมุนสามหมุน จึ๊บโอเคนี้สวยอยู่หน้าแดงขอหน้าแดงละได้โปรดอุ้ยสวยมากดอกนี้จู เจ็ดพันอุ้ยแตกเลยทุกคนกำไรมาละ super mega โคตรสวยถ้าหน้าฟ้าเคจ่ายต่อนะหน้าไม่ใช่หน้าฟ้าหน้าเขียว สวยมากได้เลิกเลยมีกำไรเข้าฟรีรอบที่สองนะรอบแรกไม่จ่าย เลิกเลยเลิกเลยมีกำไรแล้วพกทุนมาเท่าไหร่ หกหมื่นหกหมื่นเจ็ดขึ้นมาเจ็ดหมื่นสี่เลิศ โอเคทุกคนเลิกเลยนะคะวันนี้น้องแนทก็ขอตัวลาไปก่อนแบบมีกำไร <laughs> สวัสดีค่ะ